งานนี้ต้องบอกว่ามาเป็นคลิปกันเลยทีเดียวค่ะ เจนนี่วีเดินจับมือกลางกรุงปารีสบอกเลยว่าหวานน้ำตามาเรียกพี่ค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ หลายคนนั้นคงจะติดตามกันสำหรับคู่นี้เจนนี่ BLACKPINK และวี BTS ค่ะ ควงคู่เดินจับมือเดทกันกลางกรุงปารีสตอกย้ำข่าวลือว่าคบกัน นั้นต้นสังกัดเคลื่อนไหวทันทีค่ะต้องบอกว่าคู่นี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทำเอาฮือฮาไม่น้อยนะคะล่าสุด 17 พฤษภาคม โลกออนไลน์ได้มีการปล่อยคลิปแล้วรูปภาพของ2ไอดอลเกาหลีที่โด่งดังกันทั่วโลกคือเจนนี่ กับวีหรือว่าแทฮยอนวง BTS ค่ะ ซึ่งออกเดทกันกลางกรุงปารีสโดยมีผู้ใช้ทวิตรายหนึ่งเผยคลิปที่เจนนี่และวีใช้เวลาด้วยกันค่ะ เดินควงคู่จับมือเดทกันหวานๆที่ริมแม่น้ำแซนกลางกรุงปารีสเหมือนเป็นการตอกย้ำความรักว่าคู่นี้กำลังคบหากัน ชาวเน็ตก็เผยหลักฐานเพิ่มเติมนะคะว่าคู่นี้ที่เห็นจากในภาพนั้นเป็นคู่ของเจนนี่และวีจริงๆค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วจะเป็นไปได้หรือไม่คงต้องรอติดตามและเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ค่ะ